สวัสดีค่ะ ต้อนรับท่านผู้ชมกลับเข้าสู่ช่องข่าวสีสันข่าวดาราเช่นเคยนะคะ เราพบกันในเวลาบ่ายๆแบบนี้ทุกวันสำหรับข่าวแรกนะคะ จะพาท่านผู้ชมมาพบกับน้องระดานะคะ แต่งตัวสวยไปทานข้าวกับแม่กบเห็นลุคนี้แล้วรีบบอกสวยแซงแม่แล้ว ใจหายไม่อยากให้โตน้องระดาแต่งตัวสวยไปทานข้าวกับแม่เห็นลุคนี้แล้วใจหายค่ะก็โตวันโตคืนและก็สวยวันสวยคืนจริงๆนะคะสำหรับน้องระดาลูกสาวคนโตของกบสุวนันท์คงยิ่งกับรุกดานุพรที่ตอนนี้อายุ 13 ปีแล้ว เรียกได้ว่าสวยจนพ่อแม่ใจหายจริงๆ อย่างล่าสุดที่กบสุวนันท์ได้โพสต์ภาพกับลูกสาวคนสวยลงในโซเชียล น้องระดาที่แต่งตัวใส่ชุดเดรสพร้อมไปทานข้าวนอกบ้านกับคุณแม่ และถึงกับต้องบอกว่าอย่าเพิ่งโตไวได้ไหม กับแคปชั่นบอกว่าไปกินข้าวนอกบ้านกัน แต่งตัวสวยเกินหน้าแม่มาก 13 ปีเองกลับมาก่อน อย่าเพิ่งรีบโตได้ไหม ค่ะสำหรับน้องระดานะคะ ลูกสาวคนสวยของกบสุวนันท์คงยิ่ง ซึ่งปีนี้อายุก็ครบ 13 ปีแล้วนะคะ และน้องก็สวยมากนะคะ สวยวันสวยคืนแหมแบบนี้ ถ้าโตเป็นสาวเต็มตัวรับรองสวยแซงคุณแม่แน่ๆค่ะ แม้สวยซะแบบนี้คุณพ่อคุณแม่คงจะห่วงน่าดูเลยนะคะ แต่ตอนนี้เราไปชมภาพสวยๆของน้องระดากันเลยค่ะ